ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีกันสายๆวันพฤหัสที่ แปด เมษายนนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางจีนภาคเช้านะครับ จีนเมื่อวานรอบเช้าเจาะครับ รอบบ่ายสลบครับ งานก็ลองพิจารณาดูครับสำหรับจีนเนาะสำหรับจีน จีนสองวันที่ผ่านมา อ่าจีนโอเคครับ จีนเด่นยังเดินนะครับยังเดินอยู่ครับ เด่นสองตัวยังเดินอยู่เพิ่งหลุดไปเมื่อวานรอบเดียว รอบสุดท้ายนะครับ รอบบ่าย ก่อนอื่นก็มีความ ช่วงนี้โควิดเริ่มกลับมาระบาดครับ แต่ว่าจะไม่พูดแต่ไม่พูดไม่ได้ เพราะว่าผมดูข่าวแต่ละข่าวนี่ ช่วงนี้กรุงเทพนี่น่าจะเป็นเลสโซนเลยตอนนี้ผมว่า และก็พวกดารานี่ก็ เหมือนเป็นตัวเพื่อตัวแพร่เชื้ออะไรดาราเนี่ย <laughs> ยังไงก็ลองสำหรับคนที่อยู่กรุงเทพครับ ก็ระมัดระวังตัวครับระมัดระวังตัวเป็นพิเศษและยิ่งถ้าอยู่ต่างจังหวัดก็ยังไงก็อย่าประมาทนะครับ พกแมสใส่แมสแล้วก็แอลกอฮอล์ล้างมือครับ ว่าจะไม่พูดแต่อดไม่พูดไม่ได้เพราะว่าโอ้โหดูข่าวแต่ละข่าวนี่ อะไรก็โควิดโควิดทั้งนั้นเลย โควิด สิบเก้า เรื่องเรื่องหนึ่งเก้าจะมาวันนี้ <laughs> เกี่ยวไหมโอเคครับ จีนเช้าเปิด หกแปดสองครับ จีนเช้าวันที่แปดนะครับ หกแปดสองลบนะครับลบสี่เก้าครับโอเคครับ วันนี้หุ้นอยู่เพดานลบเกือบหมดเลยครับ น่าไม่เกือบหมดเกือบหมดเลยที่เปิดมามีลบหมดโอเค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 เนาะ จีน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  เจ็ดสี่บวกเจ็ดแปดโอเคครับวันนี้เด่นแปดสามสามแปดครับ แปดสามสามแปดเนาะชอบที่สามมากกว่าแปดเล็กน้อยครับ จอครับ เดี๋ยวดูแป๊บศูนย์สามครับ หกสามครับ เจ็ดสามครับ แปดสามครับ ศูนย์แปด แล้วก็หกแปดครับ ร้อยครับหลักร้อยหลักร้อยหลักร้อยใส่ แปดครับผม ชอบอยู่ตัวเดียวคือสามแปดแปดสามครับผมไปจับตามตารางมาก็ประมาณนี้ครับ อ่าครับชอบอยู่ชอบอยู่ตัวเดียวก็คือแปดสามนะครับไงก็ลองพิจารณาดูครับสำหรับจีนเช้าเนาะถ้าไม่อยากพลาดคลิปผมครับกรุณากดติดตามกด Subscribe นะครับ ถ้ามีโฆษณาในคลิปรบกวนอย่ากดข้ามนะครับขอให้เฮงเฮงรวยๆทุกท่านครับจากอาร์ตนิเคอีครับ